โอ้ทุกคนเห็นแล้ว เห็นแล้วสองดอก สองดอกนี้เป็นแฝด โอ้ย อึบ งามมาก อุ้ย ตัวทาก หัวส้ม อุ้ย แฝด แฝดติดกันแล้ว แฝดขาลาย แฝดขาลายทุกคนดูนี่ สวัสดีค่ะทุกคน มาหาเห็ดผึ้งขาขาวนะคะ เห็ดผึ้งหัวส้มขาขาวไปกันค่ะ ใบไม้มันร่วงเยอะเลยค่ะทุกคน แต่เห็นแล้วนะคะ เห็นแล้ว เห็นไหม นู่น หัวส้มๆ นู่นอีกดอกหนึ่ง นี่อีก ใต้ต้นไม้ หัวส้ม อุ้ย แฝด แฝดติดกันเลยทุกคนดู สวยมาก ขาขาวๆค่ะ ขาขาวจั๊วะเลย เดี๋ยวจะเอาไปแกง แกงหน่อไม้ในน้ำย่านาง อร่อยอร่อย นี่ใส่ใบแมงลัก หืม ส่วนมากเห็ดชนิดนี้หนอนมันจะชอบเจาะขานะคะ ก็เลยต้องตัดทิ้งเยอะหน่อย หนอนมันชอบกิน นี่ ขาวๆเลย เดี๋ยวเรามาเก็บอันนี้ต่อนะคะ เรามาเก็บอันนี้ต่อค่ะทุกคน นี่ อืม อึบ งามมาก ดูหนอนมันจะเจาะนะคะนี่ ตรงโคน ดอกนี้ใหญ่จังเลย ใหญ่อวบ ทุกคนดู นี่ ดอกนี้อยู่โคน โคนต้นไม้ โอ้ ดูตัวทากมันกิน ตัวทากมันกินจนถึงครึ่งเลย นี่ ไปต่อกัน คนเห็นไหมนู่นน่ะ นู่น หัวส้มๆ อุ้ย ตัวทาก ตัวทากมันกำลังกินทุกคน ตกใจหมด นี่ อืม อ้วนๆ เดินไปต่อนะคะ นู่น เจออีกแล้ว เจออีกแล้วแฝดขาลาย แฝดขาลายทุกคนดู นี่ สองดอกเลย อันนี้หนอนมันก็เจาะ ไม่ใช่หนอนหรอก มันเป็นตัวทาก ทากมันชอบกินขาเห็ด นี่ อีกดอกหนึ่ง กึบ เอาไปแกงแซ่บๆ ใส่ โอ้ ดูมันเจาะนะคะ นี่ เจาะเกือบถึงดอกมันแล้วแหละ กินขาก่อน ดีเนาะมันกินตั้งแต่โคนขาขึ้นไป มันไม่เจาะหัวเลย นี่ ไปหาต่อทุกคน ป่านี้จ๋าก็จะมาหาประจำเลยนะคะ มันจะออกตลอดเลย นู่น แอบอยู่ใต้ใบไม้ นี่ หัวส้มๆอืม อันนี้ก็กินเหมือนกัน อันนี้หนอนก็เจาะ ตัวทากเจาะเหมือนกันเลย เดินไปต่อค่ะทุกคน อันนั้นมันแก่แล้วมั้งข้างใน เราไปหาทางนู้น ใบไม้มันร่วงเยอะแล้วนะคะ นี่ เจอแล้ว เจอแล้วนี่ อึบ อืม นี่ ดอกงามอยู่นะคะ ดอกนี้ ไปต่อกัน อืม ดูดอกนี้ ดูดอกนี้ทุกคน ดอกนี้ก็สวยอยู่นะ สวยอยู่นะคะ ดอกนี้ นี่ อู้ กินจนพุนเลย ขาเห็ดมันจะหวาน ตัวทากมันชอบมาเจาะ ชอบเจาะกิน เจออีกดอกหนึ่ง นี่ ดอกนี้ก็คงจะไม่เหลือ ดอกนี้ก็คงจะไม่เหลือ นี่ อึ๊บ อืม นี่ โอ้ ทุกคนเห็นแล้ว เห็นแล้วสองดอก สองดอก ตันตันแน่นแน่นเลย นู่น นี่ แฝดอีกแล้ว ดอก สองดอกนี้เป็นแฝด โอ้ย งามงาม งามทั้งตัว งามทั้งตัวเลยนะคะ ไม่มีหนอนเลย ดอกนี้ ไม่มีหนอนเจาะ เดี๋ยวเอาอีกดอกนึง โอ้ ดอกนี้ก็งาม ตัดขาออก ขาขาวขาว ขาขาวขาว เอาแกงอร่อยมากเลยนะคะนี่ ขามันอะ ทุกคนหันมาข้างหลัง หันมาข้างหลังก็เจอเหมือนกันนะคะ อืม นี่ อันนี้ยัง ยังเล็กๆเพียบเลย อันนี้ก็ดอก อึด นี่ อ่อนๆ อ่อนๆเลย อ่อนๆแกงแซ่บ อืม ดูดอกนี้ ดอกนี้ก็งาม งามเหมือนกันนะคะ ดอกนี้ อึบ อืม ดูหนอนมาเจาะกินตรงนี้ เราเดินไปข้างใน เดินไปข้างในกัน จะมีไหมข้างใน ใบไม้มัน มันร่วงเยอะแล้วมัน หาเห็ดยากนะคะ หา หาไม่ค่อยเห็น มันร่วงมาทับ นู่น แต่ก็เจอ เจอแล้วแหละ ไป เราไปมุดไปหากัน ป้าดูดอกนี้ ดูใหญ่กว่าแขนจ๋าอีก มันแก่แล้ว แต่จ๋าเจอแล้ว เจอ เจอดอกที่พอจะเก็บได้นะคะทุกคน นี่ ดอกนี้ นี่ ขาลาย นู่นอีกดอกหนึ่ง โอ้ย หลายดอกเลยตรงนี้ เจอหลายดอกเลยทุกคน นี่อีกดอกหนึ่ง อึ๊บ นี่อีกดอก อืม สามดอก โอ้ยทุกคนในนี้ มันไม่เห็น มองไม่เห็น ใบไม้บัง นี่ งามงาม อืม ดูดอกนี้ งามหลาย สี่ห้าดอกเลย หืม หนอนมันเจาะแล้ว ไม่เอา เรามาตัดขา เรามาตัดขากัน ปาดหนอนออก งามงาม อุ้ยหนอนมันเจาะ อันนี้เจาะไหม อันนี้ก็เจาะเหมือนกัน ปาดออก หนอนเจาะขา นี่ เจออีกแล้วดอกหนึ่ง นี่เอาได้ไหม เอาได้อยู่ นี่ นี่ดอกงามๆ ดอกนี้ โอ้ อุ้ย ขายาวๆ มันออกกลางถนนเลยนะคะทุกคน เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหัวส้ม หัวขาด หัวขาด นี่ค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหัวส้มมันจะชอบออกตาม ป่าแถวทุ่งนานะคะ นี่ ข้างๆก็จะเป็นป่า อันนี้ก็จะเป็นทุ่งนา อากาศตอนนี้หนาวแล้วนะคะ อากาศหนาวฝนตก อากาศเย็น เข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะที่ฟินแลนด์ เดี๋ยวก็จะ หิมะก็จะตกมาแล้ว